จังหวัดร้อยเอ็ด จัดพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาที ณ หอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด นายชัชวาลย์ เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธี ถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่มและจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล เพื่อแสดงความจงรักภักดีและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พิธีดังกล่าวมีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการตุลาการ ทหาร ตำรวจ เหล่ากาชาด และประชาชนชาวร้อยเอ็ด เข้าร่วมเป็นจำนวนมาก บรรยากาศเต็มไปด้วยความสมัครสมานสามัคคีและความภักดีอย่างพร้อมเพรียง ในการนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ได้ถวายเครื่องราชสักการะต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พร้อมกล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่พระองค์ทรงอุทิศพระวรกายเพื่อปวงชนชาวไทย ทั้งด้านการพัฒนาอาชีพแหล่งน้ำ การศึกษาความมั่นคงและการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกภูมิภาค คมกฤษพวงศรีเคนข่าวภาคจังหวัดร้อยเอ็ด พี พี News Thailand รายงาน